ไปดูกรณีศึก2กู้ภัยที่ทะเลาะวิวาทกันและมีการยิงกันกลางเมืองทำให้มีผู้เสียชีวิต1รายนะครับล่าสุดวันนี้ศาลอนุมัติหมายจับ9รายแล้วกู้ภัยที่ก่อเหตุขณะที่ตำรวจนครบาลต้องเร่งป้องปรามไม่ให้เหตุการณ์ซ้ำรอยอีกครับ ช่วงสายของวันนี้พลตำรวจตรีสำเริงสวนทองรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลปล่อยแถวตำรวจสายตรวจและตำรวจสืบสวนเข้าค้นเป้าหมายเพื่อป้องกันและปราบปรามเหตุอาชญากรรมในพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อและพื้นที่ใกล้เคียง หลังจากที่ศาลแขวงพระนครใต้ออกหมายจับผู้ก่อเหตุ9หมายจับในคดีอาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัย2แห่งยกพวกทำร้ายร่างกายกันมีการปิดถนนย่านพระราม4และมีผู้เสียชีวิต1รายบาดเจ็บ4คนเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่17เมษายนที่ผ่านมานะครับคดีนี้ศาลได้ออกหมายจับผู้ต้องหา9คนเป็นอาสาสมัครของฝั่งมูลนิธิสยามรวมใจตอนนี้จับกุมได้แล้ว2ใน9นะครับ ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าได้เพิ่มความเข้มงวดและวางมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำขึ้นอีก นอกจากนี้ยังเรียกตัวแทนของ2มูลนิธิมาพูดคุยทำความเข้าใจหาจุดสมดุลในการทำงานร่วมกันด้วย จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงนัดเคลียร์ปัญหาคาใจกับอาสาสมัครมูลนิธิสยามรวมใจบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าโลตัสนะครับเนื่องจากที่ผ่านมาทั้ง2มูลนิธินี้รับผิดชอบบริเวณพื้นที่บกน.5 มีปัญหากระทบกระทั่งกันมาตลอด ซึ่งพื้นที่นี้เนี่ยจริงๆเป็นเขตรับผิดชอบของมูลนิธิปอเต็กตึงและร่วมกตัญญูที่จะสลับกันมารับผิดชอบในแต่ละวันนะครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยอาสามูลนิธิของสยามรวมใจตั้งทีมกู้ภัยขึ้นมาแล้วมันทับซ้อนพื้นที่กัน สำหรับผู้ก่อเหตุทั้ง9รายถูกออกหมายจับในข้อหามั่วสุมโดยมีอาวุธเป็นเหตุให้มีผู้ถึงแก่ความตายตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุอีก7คนที่เหลือมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ